ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขุดสุขคนครับมือช่องฮักนกชาแนลครับ มาอย่างระเบิด
กินตำบักหุ่งเลยกะ
ตำบักหุงใส่บักขามน้อยครับยามนี้แกมแคบหมูแน่โอ้ตำบักหุงตำเองครับ นี่ที่เด็ดเท่าพี่น้องมึง อันนี้คือส้มตีนงัวตอนนี้ไงครับ แล้วก็มีทางส้มผักหรือว่าผักดองครับ แล้วก็หมูกรอบตำบักหุงครับ มาติบข้าวข้าวฮ้อนๆครับ
ขอเปิดก่อนเลย อุ้ย
อืม แน่นอนครับยามนี้ ตำบักหุ่งใส่บักขาม มึง บักขามหน่อย <laughs> ตำบ่แตกสำหรับพี่น้องแหลกแน่บ่แหลกแน่ครับ
อืม กรอบมาก
อืม ส้มตีน ต้มเปื่อย แล้วมาใส่กับส้มผักเนี่ย อืมนุ่ม อืม กรอบ กับหมูทอดแบบโบราณ <laughs>
อืม
มี ผักกะหล่ำแน่ครับ ผักบัวนะ กินต้มตีนให้พี่น้องก็เบิ่งแน่ครับ นุ่มๆเลย
อืม
ของมักระเบิดตำบักหุ่ง อืม ข้าวฮ้อน ยุบเอาระเบิดตำบักหุ่งเอา อืมสมพอดีแซ่บ
ฝีมือบ่ดำ
อืม อืม มะขามน้อย ยามนี้มะขามน้อยกับปูครับ แคบหมูยุบตำบักหุ่ง กรอบทะลุจอ บรรยากาศดีครับฝนกำลังตกแล้วยาม แม่นอยู่ เพชรก็บ่ได้กินน้ำได้ระเบิดมัน ระเบิดบ่ได้ถือน้ำมา ฟางตีนโดยเฉพาะเลยพี่น้อง มันสิแซ่บครับสิเป็นเอ็น บ่แม่นว่าเป็นหนังเป็นเอ็น กรอบแห้งบ่ระเบิด กินต้มผัก แควดังแก๊ดๆเลยพี่น้อง ส้มใส่ส้ม ตำบักหุ่งนี่ก็ส้มบ่แห้งครับ เขาใส่หลายๆหามเผ็ด ไปบอกเบอร์บ่ ถือนำมา
มาแล้วก็ลืมเลย
แม่น พี่น้องท่านใดสนใจครับ ส้มตีนงัว ทางเรามียังยังมีบริการให้พี่น้องก็คือเราครับส้มตีนงัว แซ่บ แกมกะลี กินกับข้าวก็แซ่บ
ตอนนี้อึ่งเริ่ม บ่ค่อยมี
มา เบิดยามไง
ยามมันหยังนะ
ยามนี่บ่
แม่น
ยามนี่เฮ็ด
ยามยาม
อืมเบิ่ง สวนมา นี่เบิ่ง มะขามหน่อย ใส่บักขามหน่อย อืม ส้มพอดีแซ่บครับส้มมะขามส้มนัว ใส่เข้าไป เอาให้มันอิ่มเลย ตำบักหุ่งเต็มที่ครับ ของแซ่บบ่าวระเบิดพี่น้องเราว่าเรามากแค่ได้ตำบักหุ่ง เอา ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
อืม
แซ่บๆบานๆเฮา หยุดหมูกรอบ อืมกระเทียม อืม เหงื่อฟดเลยพี่น้องเอาเอาแซ่บๆครับใส่กับบรรยากาศดีๆ ปิดได้ติบเขาเนี่ย มันสีมันสีมันสีบ่ฮ้อน นึ่งใหม่ๆครับมากินแซ่บๆกับระเบิดสองคนมื้อนี้ต่างออกมาจอบให้จอบหน้าบ่แม่นหน้าเจ้าของดอกพี่น้อง <laughs> หน้าผู้อื่นครับแต่ว่าครับมานั่งกินคู่มือ ก็ซ้ำหน้าเจ้าของพุ่นเด้พี่น้อง เอาให้มันอิ่มครับ ส้มตีนงัวสามารถสอบถามทักทายเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อใต้คอมเมนต์ครับ ผู้เพิ่นเคยกินมันก็บอกว่าแซ่บอยู่พอดำว่าซั่นแนะนำครับซื้อ สองสาม กระปุกขึ้นไป เพราะว่าอันค่าส่งมันแพงนะพี่น้องเนาะ บอกไอ้แม่ เอฟ ซี นะ
บอกยังไง
อืม
แม่แม่ เอฟ ซี กดติดตามให้อังนกเฮ้ยฮักนก ชาแนลเบจิงแน่ด้วยครับ
ครับต้มตีนนี่ ต้มตีนเฮา แบบเป็นตีนเป็นเอ็นครับเป็นเอ็นแก้วพี่น้องหรือว่าผู้เพิ่นบ่มักส้มครับสามารถเอาไปเฮ็ดต้มยำก็ได้ต้มยำ เอ็นแก้วแซ่บคือกันครับเอาแซ่บๆมื้อนี้ครับฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังอกแรงใจครับบ่ว่าสิติดตามใหม่หรือว่าผู้ติดตามแต่งเครื่องแล้วก็ขอบุญขอบคุณหลายๆครับหรือว่า ผู้เพิ่นสนใจครับบ่ว่าสิเป็นอาหารป่าตามฤดูกาลมีอึ่งไข่มีเห็ดครับเอาพี่น้องอยากได้หยังครับสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับลำๆรวยๆทุกคนและเบอร์สุขุสุขคนครับ ตามแม่ๆ เอฟ ซี เขาเนี่ย
เอาทำหน้า
หรือว่า หรือว่าพี่น้องอยากให้กินอยากให้เบิ่งครับ สามารถใต้คอมเมนต์พ่อดำเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าแนะนำคอนเทนต์ให้เฮานำว่าอยากเบิ่งคลิปหยังครับ หรือว่าอยากให้เฮ็ดหยังสู่เบิ่งทางพ่อดำทางระเบิดก็เฮ็ดสู่เบิ่งพี่น้อง อันนี้คือมาให้พี่ให้น้องเบิ่งไร่เบิ่งนา <laughs> บรรยากาศเขียวๆครับยามนี้เขากำลังกินปุ๋ยพี่น้องกำลังมีแดดมีฝนแน่เนาะเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสำหรับวันนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยระเบ้อครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ